เอ้ยว่าไงวัยรุ่น คุณเบลเปิดเพลงมันๆหน่อย อืม สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมที่เต้นเหมือนไส้เดือนทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ดีเจทำอุปกรณ์ เกมมิ่งไอพี่พี่มึงมาอัดทำไมตอนนี้ โอเค ผมรู้ว่าผม late นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เออ shut up ช่วงนี้มีหลายเกมให้ผมอัดเหลือเกินนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งเกมนี้สำหรับใน Wacky Wizards วงเล็บ DISCO คนเต้นอีโมจิ ผมอัดคลิปนี้วันที่สี่นะครับ อาจจะได้ลงวันที่หกหรือไม่ก็วันที่เจ็ดแล้ววันที่แปดมึงแม่งอัปเดตอีกทีนึง กูเหนื่อยเลยอย่างงี้ ช่างมันนะครับ late ก็คือ late ส่วนอาทิตย์ก่อนเนี่ย ถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้อัด เพราะว่ามันอัปเดตมาน้อยนะครับ อัปเดต Secret ถามว่าผมสนใจ Secret ไหม ไม่ ผมก็เลยมาอัด week นี้แทนนะครับ สิ่งที่เขาอัปเดตมาใน week นี้เนี่ย เพิ่มส่วนผสมใหม่เว้ย ถ้าเกิดเราอ่าซ่อมคลับให้มันเสร็จ เราจะได้ disco ball เต้นมัน เต้นมัน อย่างต่อไป New Premium Potion ใช่แล้ว Potion อันนี้คุณต้องเติมชัวร์ๆเพราะว่ามันพรีเมียมไง และอย่างสุดท้าย อ่า so awesome พี่มึง อันสุดท้ายมึงไม่ต้องบอกกูก็ได้มั้ง so awesome <laughs> ดูหน้า awesome นี่ไงของสองสิ่งที่เราต้องตามหาลูกบอล DISCO นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย Premium Ingredient ผมซื้อก่อนได้ไหม เพราะว่าอันนี้มันเติมได้ไง นึกออกปะโอ้โห สองพันเอ็ด ฉันซื้อได้ <laughs> ดูรวยจังเลย นี่ได้มาแล้ว โอ้ my god superhero cape เฮ้ย ผมลองผสมดูเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คืออยากรู้ไง ถ้าเรากินเข้าไป เย็ดเค ฉันกลายเป็นซูเปอร์แมนนะในบินได้ไหมโอ้ว้าว วิ่งเร็วด้วยนะ ว้าว ว้าว เอ้ย เดี๋ยวดิ ผมต้องไปตามหา ingredient อีกอันหนึ่งก่อน เขาบอกให้เราไปซ่อมคลับใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมมันนี่เป็นคลับลับนะครับ ที่เปิดให้เฉพาะผู้ที่ สิบแปด บวกเท่านั้น ว้าว ไหนมาดูกันเลยดีกว่า นี่อะไรเนี่ย maintenance room สิ่งที่เราจะต้องทำอ่ะคุณผู้ชม เติมเครื่องดื่มนะครับ ไปในตู้เย็น ซ่อม smoke machine ซ่อม dance floor แล้วก็ซ่อมลำโพง ถามว่าผมนั้นรู้วิธีซ่อมไหม รู้นะครับ เพราะว่าผมไปหลอยดูคนอื่นเอาสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ขี้เกียจนะครับ คุณผู้ชมสามารถดูผมแล้วก็ทำตามไปเลยนะ อย่างแรกเราหยิบพริกขึ้นมาก่อนเว้ย เราเอาพริกนะครับ ไปซ่อม smoker หรือเปล่า ใช่ไหม เป็น smoke machine ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่นะครับ จับพริกครับผมแล้วก็โยนเข้าไป คืออยากจะบอกว่าผมว่าของที่ใช้ในการซ่อมแต่ละอย่างโคตรไม่ make sense เนี่ยคือมึงใช้พริกซ่อมเครื่องปล่อยควัน อย่างนี้คนแม่งก็ไอตายห่าดีวะ แม่งได้กลิ่นพริกแล้วก็ไอแบบ <coughs> พอเราทำเสร็จใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะถูกขีดค่าไว้นะครับ teleport กลับไปที่เดิมก่อน แล้วก็หยิบอะไรมาอีกวะ อันนี้ โอเค Witches Brew นะครับ เอาไปไว้ในตู้เย็น เพราะว่าเราต้องการเครื่องดื่มเว้ย เพราะเขาบอกให้เราเติมเครื่องดื่มใช่ไหม นี่ใส่เข้าไปเยี่ยม อันต่อไป Dance Floor Dance Floor จะต้องเอาอะไรวะ นี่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 กิ้งก่าเปลี่ยนสีคุณผู้ชม เอากิ้งก่าเปลี่ยนสีนะครับ วางตรงนี้ บอกแล้วโคตรไม่ make sense หรืออาจจะ make sense ก็ได้แบบกิ้งก่าเปลี่ยนสีไง แม่งกลายเป็น disco floor เปลี่ยนสีได้ speaker ต้องใช้อะไรวะ ระเบิดเปล่า ว่ามันต้องการความดังกูกดเพลงมาเอาใหม่นะครับ อย่างสุดท้ายที่เราจะต้องไปซ่อมคือลำโพงนะ ถ้าเราหยิบไดนาไมต์ไปนะครับ เราจะสามารถซ่อมลำโพงได้ เพราะว่ามันมีความดังเหมือนกันไง นึกออกปะนี่ไงล่ะ เห็นไหม เรียบร้อย ได้มาแล้วเนี่ย disco ball ว้าว dude teleport กลับไปนะครับ นี่ เย้เย้แจ่มมากว่าแล้วก็ลองเลย นี่ disco ball spawn ออกมาเป็น Disco Man Disco Man นี่กูยังไม่เป็น Disco Man อีกเหรอโอ้ แม่เจ้าผมกลายเป็น Disco Man แบบเต็มตัว นี่เพื่ออะไรเนี่ยทำไมต้องใส่รองเท้าส้นสูงขนาดนี้ด้วย มันมีของที่เอาไว้แกล้งคนเปล่าวะ ใส่ disco ball ลงไปนะครับ แล้วก็ลองใส่ปืนปืน นี่ได้ไหม น่าจะได้คุณผู้ชม เป็นปืนอะไรวะ ปืนยิงกระดาษเหรอ โห ไอ้นี่มันทำ damage กับคนอื่นไหมอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สงสัยต้องไปลองในเซิร์ฟเวอร์ส่วนรวมเว้ย พอกูเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บเนี่ยกูเจออะไร Siren Head แบบ chroma มันเป็นตัวอะไรอะอันนี้มันเป็นคนนอนอยู่หรือเปล่า หรือว่า มันเป็นวัตถุเขาหายไปแล้วคุณผู้ชม
Bye, have a great time.
นี่ผมเห็นเหยื่อของเราแล้ว คุณผู้หญิงที่กำลังค้างอยู่เว้ย no โอเค ได้ปืนมาแล้ว ยิง damage สูงมากคุณผู้ชม อะไรวะแม่งโคตรกระจอกไหนลองดูนี่ครับว่า disco ball มันทำอย่างอื่นได้หรือเปล่ากด drain ตรงนี้ทิ้งก่อน เอา disco ball ผสมกับอะไรดี เอ่อ alien parasite เรียบร้อยเลย จะได้ออกมาเป็น character laser มันเป็นอะไรวะ ลองดื่มดูคุณผู้ชม อืม มันได้แค่นี้จริงๆเหรอ ของแต่ละอย่าง เน้นแบบสวยงามไม่เน้นรังแกผู้อื่นเว้ย เอาใหม่ แต่ตรงนี้ เอ่อ ตีนยีราฟ no ไม่ได้อะใส่ fairy yes อ่า speaker morph กินไปปุ๊บ กูกลายเป็นลำโพงใช่แล้วอย่างงี้คุณผู้ชมเอาล่ะคุณเบลตอนนี้คุณเปิดเพลงมันๆหน่อย ตอนนี้ผมกลายเป็นลำโพงก็ตุ้ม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 อืม ต้องขอพูดเลยนะครับว่าของที่ออกมาจาก DISCO เนี่ย ค่อนข้างที่จะ <laughs> พูดยังไงดี น่าผิดหวังนะ อันนี้ผมเอาไปผสมกับระเบิดเว้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดผมปาใส่คนอื่น คนอื่นจะต้องระเบิด แล้วก็ตายกลายเป็น DISCO หรือเปล่า เราลองดูว่าคุณผู้ชม อย่างเจ้าหมอนี่กำลังเอ่อฝึกฉีกขาอยู่นะครับนี่ มันหายไปอย่างนี้ <laughs> มัน double kill อย่างนี้เลยนะ แตกสลายหายกลายเป็นกระดาษนี่ครับ ผสมกับนกเข้าไป ตัวเป็นๆเลย ได้เป็น fireball เหรอ เอ๊ะ fireball ว้าว ว้าว dude ว้าว oh my gosh ว้าวโอ้กูตายเลย กูเป็นธาตุไฟแล้วกูลงนะ เฮ้ย นี่ตัวอะไร ไม่นะ เจ้าอสูรร้าย แกออกไปเดี๋ยวนี้ นี่ <laughs> บินออกไปจากฐานกู <laughs> อ่าใส่ disco ball ผสม Robux ลงไป เราจะได้เอามาเป็น become afro โอ้โห กลายเป็น afro แล้ววะ เท่ดูดูผมดูผม ผมนี่มันหล่อเท่จริงเลย รู้สึกว่าเราสามารถผสมขั้นกว่าของมันได้นะ โดยที่เราผสมไอ้นี่ลงไปคุณผู้ชม นี่ เราก็จะกลายเป็น Rainbow Afro กูอยากตายสำหรับผมนะ ผมคิดว่าของฟรีที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่ค่อยใจเท่าไหร่เว้ย ลองเป็น superhero cape ดู ผสมกับ pool noodle ใช่ What กูต้องผสมกับอะไร หนวดซุดแม่งเลยอะผสมได้ไหม เยี่ยม จะได้เป็น Purple Dude คุณผู้ชม เป็นเอ่อเจ้าเจ้าม่วง เจ้าม่วง เจ้าม่วงพี่มึงสินี่ thanos แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยนะ อันนี้ก็จอกจริง เดี๋ยวลองยาอันอื่นนะคุณผู้ชมครับ ใส่ superman cape ไป เน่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 ใส่นวมใส่นวม เฮ้ย ได้ lightsaber มาเว้ย เอาว่ะ อันนี้กูว่ากูเท่เลย กูเท่เลยโอ้ย lightsaber แวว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 เห็นแล้วกูว่าอยากจะ พี วี พี กับคนอื่นเลยนั่นมันไม่จริงคุณผู้ชม นางเงือก สุดหันษา เฮ้ย รอก่อนนางเงือกแต่แป๊บนึงปาใส่แม่งเลย โอ้ นางเงือกมี lightsaber แมวตายซะ ตาย what โอ้ชอ ชึงศึกเจ้ายุทธภพชวิงแวว แววแววโอ้ยโอ้ยโอ้ยโจมตีกลับอย่างนั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์ เอาตัวรอด มานี่ ตายปุ๊บโดนไฟไหม้ <laughs> เออ เอฟเฟกต์การฟันนี่ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยคุณผู้ชม ถ้าเกิดอันนี้มันเกี่ยวกับฮีโร่อย่างเดียวคุณผู้ชม เราสามารถเอา superman cape ผสมกับ spider ลงไป เราน่าจะได้เป็น spiderman ใช่ นี่ไง spider dude ว้าว spider dude เลยนะ <laughs> โอ้ spiderman เนี่ย spiderman เดี๋ยวกดคลิกที่ environment โอ้ ปล่อยใย เป็นใยที่แบบโง่มากคุณผู้ชมไต่กำแพงได้ใช่ไหมว้าวใช้ได้อยู่ทำไมเหมือนผมโดนกดแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับ กูกระโดดออกไปไม่ได้ <laughs> เหมือนโดนกดแห่งแรงดึงดูดอะไรสักอย่างหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่า ต้องอย่างนี้ก่อนใช่ไหม กระโดดว้าวมันช้าไปหน่อยเว้ย แต่โดยรวมผมถือว่าค่อนข้างที่จะ cool เลยทีเดียวสำหรับ spiderman นะครับ แล้วด้านหลังนี่คือเป็น spider กูนึกว่าเป็นรูปเห็บ เห็บหมาด้วยเอาจริงๆพอเลยสำหรับเห็บหมาแมนนะครับ ผสมกับนกได้ไหม ไม่ได้วะ อันนี้น่าจะได้มั้ง ใช่ เป็น Green Dude นะครับ ให้เดาเลยคือ The Hulk ใช่ไหม กินไปดู ว้าว The Hulk ใจเกเรอืมดูแล้วมันปัญญาอ่อนมากเลยนะฮึบโอ้กระโดดสูงอู้เอฟเฟกต์สวย เอฟเฟกต์สวยมาก แต่ไม่น่าจะทำ damage คุณผู้ชม สวยอย่างเดียวนะครับ กินไม่ได้ เฮ้ย นั่นมันเหล่าร้ายคุณผู้ชม เราเป็น superhero ซาเตรียมตัวโดนกระโดดเหยียบอ่ากูเล่นอะไรของกูวะ เอาใหม่นะ เอาแบบดีๆเลย นี่ <laughs> ผสมปลาเข้าไป เป็นอควาแมน ใช่แล้วนี่แหละอควาแมนคุณผู้ชมครับ นี่เลย เหมือนอควาแมนในหนังเลย ว้าวอควาแมน มีแบบ Finding Nemo นะครับ ตามเราด้วย ว้าว This is so amazing เราบินขึ้นฟ้าดีกว่าคุณผู้ชม ว้าว <laughs> ทำได้แค่นี้เองว่ะ มันมีฮีโร่ตัวไหนที่แบบสามารถฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนอื่นได้บ้างวะอ่าโอเค ผสมกับ Witch's Brew ดูนะครับ ได้ไหม Werewolf ออกมาว่ะ ได้ Werewolf เอาล่ะจังหวะนี้ เทพแน่เลยกู Werewolf นี่มนุษย์หมาป่าคุณผู้ชมอย่าดูถูกนะเว้ย กดคลิกที่ environment กดคลิก เอ้า อ๋อ มันแปลงร่าง อ่า มันแค่แปลงร่างได้เฉยๆ นี่เพื่อนนายอาจจะยังไม่รู้ ความสามารถพิเศษที่แท้จริงของฉัน ตอนกลางคืนพระจันทร์เต็มดวง ฉันสามารถกลายเป็นมนุษย์หมาป่าได้ซ่าน่ากลัวปะปัญญาอ่อนอโอเค อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายคุณผู้ชมครับ ผมขี้เกียจลองแล้ว ยิ่งลองยิ่งเพลียว่ะ เราจะได้มาเป็น Poison Ivy นะครับ ถ้าเราผสมกับ Magic Seed เข้าไป ต้นถั่ววิเศษกินไปปุ๊บเราจะเป็น <laughs> ผู้หญิงอ่ะเนี่ย หน้าตาสุดน่ารักนะครับ เราสามารถกดคลิก environment ได้ไหมวะ กดคลิก ว้าว ปล่อยผักคุณผู้ชมปล่อยสลัดผักนะครับทำให้เด็กๆนั้นออชอบกินผัก ชอบกินสลัดผัก ฉันชอบมากเลย ผมคิดว่าอัปเดตในครั้งนี้นะครับ ตัวชูโรงเลยมันไม่ได้อยู่ที่ เอ่อ disco ball เว้ยผมมองว่าไอ้ superman cape อันเนี้ยอันนี้เป็นตัวชูโรงมากกว่า ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใน Wacky Wizards เอาไว้เจอกันในอาทิตย์หน้านะในเอ่อ Halloween update ถามว่าอัปเดตในครั้งนี้มีความคิดเห็นยังไง สนุกดีนะครับ สนุกดีถึงแม้ว่าตัวแบบชูโรงเลยนะครับ น่าจะเป็น superhero cape มากกว่า ไม่ใช่ DISCO เลยแม้แต่น้อย จริงๆ น่าจะเปลี่ยนตรงนี้ผมเป็น superhero cape ปอลอมึงต้องเติมเงินอะไรประมาณนี้